โฉมหน้า All New ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ไฟ Super Daylight ครับ แม็กเดิมสภาพดี ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ภายในสวย ไมล์น้อย หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ วันนี้นะครับผมมีรถยนต์เข้าใหม่นะครับ เป็นแบรนด์ Isuzu D-Max นะครับ กับคันนี้ครับ Isuzu D-Max All New เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ อันนี้ได้เป็นตัวปี สองพันสิบห้า เป็นตัว Z นะครับ สภาพดีไมล์น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับกำลังมองหาอยู่ต้องคันนี้เลยครับ สำหรับด้านหน้านะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นโฉมหน้า All New แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นแบบสีโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเลยนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้แบรนด์ก็จะเป็นแบบโครเมียมเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นไฟ Super Daylight นะครับ ส่องสว่างตลอดเวลาเลยนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ เรามาเริ่มกันที่ล้อนะครับ ก็ได้เป็นล้ออลอยเดิมๆนะครับ เป็นสีสีเงินนะครับ แล้วก็ได้เป็นยางใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ได้เป็นเบอร์ สองสี่ห้า ทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ กระจกมองข้างก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อักษรนูนนะครับ เป็นตัว Highlander นะครับผม แล้วก็มือเปิดประตูคันนี้ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัว Highlander นะครับคอเข่าก็จะมีตัวแต่งบันไดข้างมาให้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราไปดูด้านท้ายกันต่อนะครับ เอามาต่อที่ด้านท้ายนะครับ คันนี้จะเป็นตัว Highlander นะครับ ก็จะก็จะดูสูงๆหน่อยนะครับ คันนี้ด้านท้ายอาจจะดูโล้นๆนะครับ เพราะว่าไม่มีกันชนท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยผมใส่ให้ได้นะครับ ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เมื่อเปิดไฟท้ายได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวอักษรยังอยู่ครบนะครับ Isuzu D-Max ตัว Z ดี ดี ไอ VGS นะครับ อันนี้ Max Rider ยังอยู่ครบนะครับ สภาพดีนะครับ โดยรวมด้านท้ายถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ สำหรับภายในนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเงินนิดหน่อยนะครับ คันนี้จะได้เป็นรุ่น Z นะครับ ตัวกุญแจก็จะได้เป็นแบบรีโมทนะครับผม มีระบบ Central Lock นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวปรับเลนส์องศาของกระจกด้านข้างนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านนะครับ มีโลโก้ Isuzu ตรงกลางเป็นแบบโครเมียมนะครับ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถฟังเป็นวิทยุนะครับ ซี ดี เชื่อมต่อกับบลูทูธสาย ยู เอส บี เอ เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวแอร์คันนี้ก็จะได้เป็นแบบปรับมือหมุนนะครับ เป็นแบบสามปุ่ม คันนี้จะเป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบห้าเกียร์นะครับ แล้วก็คันนี้จะมีเสิร์ฟเป็นช่องเสียบไฟตรงนี้มาให้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ มาดูด้านบนกันบ้างนะครับ อันนี้จะมีตัวช่องสำหรับ ใส่เก็บของได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับ เก็บของเก็บเอกสารนะครับ ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนู้นก็จะมีสำหรับที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ม่านบังแดด ฝั่งคนขับจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะมีตัว กระจกนะครับ มี ที่สำหรับเก็บแว่นนะครับ มีไฟภายในเก๋งนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะมีตัวเบรกมือนะครับแล้วก็จะมีช่องสำหรับเก็บของวางของนะครับวางแก้วน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแคปด้านหลังกันบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ ด้านหลังก็คือกว้างนะครับเราสามารถนั่งโดยสารได้นะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นพื้นที่ในการวางของเก็บของก็ได้นะครับจะขึ้นลงนั่งก็ได้สะดวกสบายนะครับสำหรับเป็นตัวแคป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับอันนี้นะครับจะได้เป็นห้องเครื่องแบบเดิมๆเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดใหม่มากๆเลยครับน็อตทุกจุดยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าแล้วครับอันนี้เรื่องมาการใช้งานคือว่าน้อยมากๆครับเพียง หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ครับราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหากว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาหาเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ